หนึ่งดวงใจ ร้อยวาจา ล้านความคิด หนึ่งดวงใจ ล้านมายา มาหลอกหลอน ขาดสติ ไร้สำรวม ไม่สังวร มารจึงซ่อน กิเลสซ้ำเข้าขยำหัวใจ การเดินทางชีวิตของคนเรานั้นไม่เหมือนกัน คนเราก็เกิดมานี่วาสนาก็ต่างกันไปคนละอย่างละแนว บุญญาวาสนาบารมีก็ไม่เหมือนกัน เพราะนั้นการเดินทางของชีวิต ของคนเราจึงไม่เหมือนกันแต่ละบุคคล จึงมีด่านหินด่านเหล็ก มาให้เราทดสอบมาให้คนทดสอบว่า ความทนทาน ความอดทนแต่ละคนนี่ จะมีมากแค่ไหน ความอดทนของเรานี่มีมากแค่ไหน ทางกาย ทางวาจา ทางใจเนี่ย มันจะมีความอดทนขนาดไหนแข็งแกร่งได้แค่ไหน ชีวิตมีบทเรียนให้เรา รู้ให้เราเห็นว่า จะเอาคนเราเนี่ย พอเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจเกิดขึ้นจะเอาน้ำตามาแก้ปัญหามันคงไม่ได้ ปัญหาจะมาเอาน้ำตาเนี่ยมาแก้ปัญหามันคงไม่ได้ แก้ปัญหาได้ที่ดีคือความมีขันติมีสติปัญญามีความอดทนอดกลั้น ใช้เวลาที่มันเหลืออยู่เท่านั้นที่จะทำให้เรานี่เข้าใจในกฎเกณฑ์ในชีวิต ของเราได้ พระพุทธศาสนา จึงสอนเราในทางที่ถูกต้องในหลักการเห็นทุกข์เห็นเหตุให้เกิดทุกข์ เห็นทาง ดับทุกข์และเห็นทางดำเนินให้ถึงความดับทุกข์ได้ ชีวิตของคนเราก็จะเดินทางไปสู่ดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับเรา จึงได้ว่าหนึ่งดวงใจร้อยวาจาล้านความคิด หนึ่งดวงใจล้านมายามาหลอกหลอน ขาดสติไร้สำรวมไม่สังวร มารจึงซ่อน กิเลสก็เลยซ้ำเข้าขยำหัวใจตายเดินไปเซถลาเข้าหมด โอกาสพลาดการกระทำที่ดีๆไป เพราะนั้นชีวิตของคนเราต้อง มีสติปัญญา มีความอดทน มีสติปัญญา มีความอดทนอดกั้นขันติต่อ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการเวลา ต้องมีเวลาเท่านั้น ให้มันผ่านไปทุกข์มันก็ทุกข์ไม่นาน สุขมันก็สุขไม่นาน เดี๋ยวมันก็ผ่านทุกข์เดี๋ยวมันก็ผ่านสุขเข้ามา เป็นปกติธรรมดาอยู่แล้ว เราศึกษาพระพุทธศาสนาก็ให้เข้าใจในหลักการของพระพุทธศาสนาตรงนี้ ตรงที่ ว่าเรานี่ รู้เท่าทันจิตใจของเรา รู้ ว่ามันคิดอย่างไร มันปรารถนาอะไร มันอยากได้อะไร มันทุกข์อย่างไหน มันทุกข์มาทำไม ทุกข์เพื่ออะไร นี่เราให้รู้เท่าทัน ความรู้สึกจิตใจของตนเอง เพราะฉะนั้นการเดินทางของเรานี่ จะดีจะชั่ว จะไม่ดี จะดีจะชั่ว ก็ขึ้นอยู่กับเรานั่นเอง ขออนุโมทนาสาธุสา